กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันอีกแล้ว ซึ่งเกมที่ผมจะมาเล่นเนี่ย ฮะ เกมที่ผมจะมาเล่นเนี่ยก็คือเกมตัว S เกมตัว S อันนี้เกมไหมครับผม เกมตัว S ตรงนี้นะ เกมตัว S ไม่รู้มันชื่อเกมตัว S หรือเปล่า แต่ก่อนเป็นรูปตัว S นะ
บ่ได้ยิน <laughs> นาเปลี่ยนไปอายุเปลี่ยนไป
ผมกดไปเลยนะ ยังไงเกมตัว S ไม่
เลยตัวมันไม่ใหญ่นะ
ผมจะเอาอันนี้นะ เอาด่าน อันนี้ ดูซิว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ผมเคยเล่นอยู่ตอนเด็กๆอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่เอาดีกว่า เขาเขาบอกกด เฮ้ย มีชินิก ชินิก ขยับได้ อ๋อ ขยับอย่างนี้ไง อันนี้คือชินิก ตีนเป็นคนเหรอ เดี๋ยวผมจะขยายตัวชินิก ผมจำได้นี่ไงคนฉีดยา นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ หายเป็นฝุ่น เฮ้ยให้มีอินคีรีบ๊อบด้วยวะ อินคีรีบ๊อบ อืม ในตัวไหนบ้าง อ่ะ ผมจะให้น้องผมพูดด้วย อ่ะน้องพูดเลยอยากพูดอะไรก็พูดมา
อะไร
เฮ้ย มีเพนกวิน
เพนกวินด้วย
แล้วก็หมูเด้ง
เรื่อง
อืมอันนี้ อันนี้ปืนใหม่
ปืนใหม่เยอะ
เฮ้ยผมสร้างปืนใหม่ได้ด้วย อันนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ ที่ผมต้องสร้าง แต่ไม่เอาอะ เดี๋ยวผมปิด ปิดเน็ตก่อนนะ เฮ้ย ไม่ต้องปิด มีอินคีเดบ๊อบด้วย อินคีเดบ๊อบสปังกี้นะ แต่ตัวที่น่ากลัวที่สุดผมว่า ถ้าจะเป็นตัวนี้พอๆกับตัวนี้เลยแหละ เนี่ย ผมว่าตัวนี้มีตา มีตาน่าประหลาดประหลาด
มันคือคิมินเทา
คิมินมอ คิมินมอ
คิมินมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีหมู
อืม โฆษณา ตึง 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 ตึง
ตึง
ตึง ตึง ตึง ตึง
ตึง ตึง
ตึง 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 ตึ ตึง
ตึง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  ตึง ตึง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 
ตึงตึงตึง
ตึงตึง
ตึงตึงตึง
ตึง
ตึงตึง โอเคนะครับผมก็ได้ปิดเน็ตไปที่เรียบร้อยแล้ว อือหือเข้า Lazada เลย เกมคลินิก อือหือเข้า Lazada เลยเห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่อืมตึง ตึงตึงตึง
ว้า
วันนี้ผมจะมาเล่นเกมตัวเอสกันนะครับ เลยเกมตัวเอสเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปสร้างตัวละคร ใหม่ก่อนนะ สร้างตัวละครใหม่ในช่องตัวนี้
สร้างตัวละครใหม่ที่
เดี๋ยวคุณเห็นก็คือ The Boop มีแขนนะ ผมว่าน่าจะเป็น The Boop มีแขน ออกมาสักตัวดิ ผมอยากสู้กับมันว่ะมาดิ มาสิ
เอามาดิ
เดี๋ยวยิงดิ
มาดิ มาดินี่เอาหมัดเจ๊เอาหมัด
ช่วยด้วย ทุกคนช่วยผมด้วย ผมโดนไล่อยู่
โดนไล่ด้วย ไอ้บัฟตังกี้
ลองผมตายดิเออ
มันเอา บนหัวทิ่มเหรอ
ไหนไหนไหนผมจะมาสร้างตัวละครของผมเอง อะไรเนี่ย อ๋อออกแบบปืน งั้นผมจะเอาไอ้นี่ โหลดก่อน
เอาคนดิ
เฮ้ยเฮ้ยมีภาพในเกม
ผมเอาได้เลยสบายสบาย
นี้มีน้อยๆเอง ผมเอาภาพนี้ ได้ไหมเฮ้ยได้เป็นเพนกวิน โคตรน่ารักเลย
น่ารักเลย
แล้วจะทำยังไงได้
เพนกวิน
save
ตึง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 
ทุกคนรู้วิธีใส่เสียงไหม delete ถ้าทุกคนรู้ว่าวิธีใส่เสียงมันใส่ยังไงเนี่ยทุกคนก็บอกผมก่อนให้นี่ไงเพนกวินผม ไม่มีเสียงนะ โอ้โอ้โอ้เพนกวิน มันเลยฮะตายแล้ว ตายแล้ว
จะเห็นบอลลูก
อ่ะ ตัวละครเพนกวินผมตายแล้ว
เอามาดิ
ผมจะเอาอีกมาดิ อืม อืม อ่ะ เอา โคล่าเอาไม่ได้ ผมจะลองสู้กับเจ้าตัวนี้ดู อืม อือหือผมรู้สึกว่า มันวิ่งเร็วกว่าที่คิด
จี้เน็ต
เจ้าตัวนี้ด้วย คนละคน คนละอันไม่ใช่คนละคนคนละอันแล้ว เฮ้ยตายอยู่ตายอยู่ ผมว่าผมจะเอาอะไรอ่ะอันนี้ยังไม่ดูเลย ตัวละครอะไรเพิ่มหมดแล้ว ผมว่าผมจะเอาแก๊งชินิก
แก๊งคลินิกมาเลยเหรอ พี่ไม่แข็ง
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนชินิก
คลินิกมันวิ่งแพ้ฮานุโตะแล้วบ้าง ว้าว
โอ้ยบินหนี
คลินิกมันวิ่งแถว
ชินิก
ก้มก็ได้เหรอ คือว่าก้ม
อือหือ
ที่ปาก
ผมจะตีปาก ไม่ทำไมปากมันเป็นอย่างนี้
มือนักรถเนี่ย
อันนี้เป็นนักโค้งนะนักโค้ง
นักโค้งนักโค้งรถ
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเนี่ยนักโค้ง
นักโค้งรถ
นักโค้งไม่ใช่นักโค้ง
โค้งรถอิหยังดู
โค้งอ่ะ
ในนี้มีอะไรอีกไหม หมดแล้ว นี่เป็น Incredible
ปังกี้
เอาตัวแดงนี่ มันจะแบบ อือเป็นแบบสองมิติ สองมิติ
ก็ต้อง
ปฏิเสธ ปฏิเสธ
อะไรนะ อยู่นี่อยู่โลก
เดี๋ยวผมจะลองให้มันไล่ผมดู เอา อะไรมาปะทะ เอา สัก ตัวละครที่ เอาเจ้าตัวนี้แล้วกัน ตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นสามมิติสู้กับมันกัน โอ้ยโอ้ยเร็ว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 ชิบหายแล้วเลย
หายแล้ว
ถ้าผมมีเครื่องบินผมจะบินหนีได้เร็วกว่านี้นะ
หมดแล้ว
โอ้ยเร็วเร็วเร็วผมจะชนแล้ว เอ้ยเร็ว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 
เรา
ว้ายช่วยอ่ะ
ไม่มีอาชีพ
เกมนี้ก็สนุกดีนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่คือที่ขยาย
สนุก
เดี๋ยวผมหาอะไรมาขยายก่อน อันนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ กำลังล็อก ตัวนี้ตัวนี้เสียงเป็นยังไง
ที่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเอา นี่ อันนี้เพนกวินผมนะมอดเพนกวิน
เล่นกระตุก
นกกีวีเสียงนกกีวี เฮ้ยอะไร YouTube คือรูป YouTube หรือว่าให้ดู YouTube แต่ผม ไม่ได้เปิดเน็ต ผมดูไม่ได้หรอกเฮ้ย
เฟอร์นิเจอร์ใหม่
นี่ใหม่มีรถพิการด้วย
เราที่การ
ให้ผมจะลองใส่ดูดิ ขับขับได้ไหม
มันคือของประดับเหรอ
เออ โอเคนะ เดี๋ยวมาพบ กับผมในรายการเดี๋ยวผมขอทำอันนี้คือกด
ผมมาดู
อันนี้เป็นมอด
ว่าติ้ง
มอดมอดในเกม
สร้างเพลง มาสร้างเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ไอพวก เอาไปกี่ตัวดียังครับ เฮ้ยเฮ้ยผมลืมผมลืม ลืมหรือเปล่า อ๋อตัวนี้ไง ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย Cameraman สู้กับ พวกอินคลอนะ ผมจะแปลงเป็น ซิลเวอร์นะครับ ว้า โอ้โห โจมตีแรงกว่าที่คิดนะเนี่ย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่ากด unsub นะ กดทุกอย่างก็จริง